สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ Diablo สี่ นะครับ Diablo สี่ ข่าวข่าวครั้งนี้ที่ช่องพญานำมาอัปเดตก็คือ Diablo สี่ จะออกภาคเสริมนะครับ เป็น Expansion นะครับ ก็วันที่ แปด October นะครับ ก็น่าจะอีก รอกันได้อีก เก็บตังค์ซื้อกันได้อีก อ่า ตอนนี้ตัวภาคเสริมนี่ผมแบบ โอ้โห ดูราคาดิครับ Standard Edition เมื่อก่อนก็ พันเจ็ดร้อย นะ ตอนนี้ก็ภาคเสริมจะออกมาราคา สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า โอ้โห นี่มันแบบ เอาเรื่องนะ มันต้องอัพเยอะมากนะ มันถึงออกมาราคานี้ อ่า เป็นตัว Standard Edition ลดราคาเหรอ ตัวนี้ก็ พันสามร้อย ตอนนี้เหลือ พันสามร้อย อืม เดี๋ยวนะ ตัว สองพัน ตัวนี้เหลือ สองพัน ว่าตัว Edition สูงสุดนี่มัน สามพันหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท ราคามันแบบ โอ้โห นี่ครับ ตัว Expansion Bundle นี่ตัวรวมนะ เหมือนรวมนะ สองพันสี่ร้อย ตัวรวม สองพันสี่ร้อย บาท แล้วก็เป็นภาคเสริมอย่างเดียวเนี่ย พันสาม พันสาม ซื้อรวมเลยนะครับ ก็ สามพัน สามพัน กว่าๆนิดๆ ถือว่าถูกกว่านะ ถูกกว่า ถ้าเราซื้อรวมมัน เพราะว่าถ้าซื้อแยกก็เป็นน่าจะ สามพัน สามพัน เกือบ สามพันห้าร้อย สามพันหกร้อย อะเนาะ ตัวนี้มันก็ได้ราคา สามพัน คือได้ครบเลยอ่ะ โอ้โห เกมแบบเล่นเป็นปีอะครับ ก็ โอ้โห ดูมาดูว่ามีอะไรบ้างเนาะ นี่ Diablo สี่ คือมันเป็นเกมที่แบบเราซื้อแล้วก็ถ้าเป็นเหมือนคอนเซปต์ Diablo สาม ที่ผมทำไว้ก็เหมือนซื้อแล้วก็เราก็จะมีตัวละครของเราเล่น แล้วก็จัดบิวของเราฟาร์มเจอเพื่อนเจอเจอเพื่อนแล้วก็ใน map ในอะไรอย่างนี้ได้ แล้วก็ฟาร์มก็คือเราก็หาของแต่งไปเรื่อยเรียกว่าของมันจะดีไปเรื่อยๆ ถ้าเราขยันฟาร์มมันก็ได้ของไปเรื่อยๆครับ มีอะไรให้ทำเยอะ โอ้โห มีสัตว์เข้ามาเนาะ มีสัตว์สัตว์สัตว์เลี้ยงให้เราเข้ามานะครับ นี่ครับ คล้ายๆเสือเสือดาวเนาะ เสือดาวมีชุดด้วย มีอาชีพใหม่ที่เพิ่มเข้ามาเนาะ เปิดวันที่แปดนี้นะ เรียกว่าต้องเตรียมตังค์กันเลยก็เป็นอาชีพใหม่ นี่ครับ อ่า อ่า ดูหน้าตา ก็เป็นเตรียมซื้อได้ไว้ได้เลยนะครับ มี Diablo มี gem gem แถมด้วยนะ gem Diablo Immortal นะ เนี่ยเรียกว่าเรียกร้องให้ไปเล่นทางนู้นได้ด้วย ซื้อซื้อทางนี้ก็ได้ gem ทางนู้นนะ ถูกกันเลยอ่ะ นี่ ก็เรียกว่าเป็นภาคตัวเสริม Expression โอ้มันทำมาแบบ เดี๋ยวเราให้ดูดูตัวอย่างกันนิดนึงนะครับบรรยากาศ บรรยากาศ
Akrat cheers chicham. Mini dumbi chis. Mini susu. Sukudo marsolan. Akrat cheers chicham. Mini dumbi chis. Mini
Oi, young one.
sud.
Are you all right?
Akrat cheers chicham. Mini dumbi chis. Mini limbi sud.
Neyrelle?
Sukudo
Oh, you're not well. Please, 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 my child, let me help you.
Akarat! Stay away from me!
Neyrelle! Is that how I raised you?
No, Mother. But... But I must carry this burden alone. I must get to Akarat's tomb.
But look at you. You're killing yourself.
I... I don't know how much longer I can...
I'm here, little magpie.
<laughs> I missed you so much.
I'm so proud of you. But now I need you to give up.
No, no, no. Of course it's you! You monster! Let go of me!
Let go? No. You made a choice. And I warned you, little magpie. There would be consequences.
Surrender.
No! No! I control the stone!
You hold the stone. You control nothing.
Maybe you're right. Maybe I could use some help.
Cheers, Chicham. Mine cheese. Mine.
อ่าครับก็นี่นะครับ ก็เป็นตัวที่ทางวิสาทก็แจ้งมานะครับ ก็ เราก็ ก็เป็นตัวอย่างนะครับที่จบไปก็นะ ก็ทางวิสาทก็ถือว่า ทำออกมาเป็นภาคเสริม เราก็จะได้ตัวละครใหม่สำหรับคนที่ซื้อตัวเสริมนะครับสำหรับ คนที่ไม่ซื้อก็จะไม่ได้เล่นตัวนี้นะ เราก็ต้อง unlock ต้อง unlock นะครับ เพื่อ ได้ตัวละครได้สัตว์เลี้ยง มีชุดมีอะไรเข้ามานะครับ เออ ถือว่าคุ้มนะ ซื้อมาแล้วก็เล่นได้เป็นปีนะครับในสำหรับ Diablo เหมือน Diablo สามทุกวันนี้เป็น patch สามสองไปละ เรียกว่าคนก็ยังเล่นอยู่แล้วว่าการเล่นก็ก็ยังดีนะครับ คือคือถือว่าโอเคเลยกับราคาราคานี้ ก็ เรียกว่าเล่นได้แล้วก็ข้อมูลต่างๆสำหรับ ภาคนี้ก็ จะมี รายละเอียดในผ่านทางวิสาก็ค่อนข้างเยอะมีสัตว์เลี้ยงมี มี พี วี อี Co-op ก็คือมีร่วมร่วมกันทำ ทำกิจกรรมต่างๆ เนี่ยมีรางวัลสำหรับมีเจมมีสัตว์เลี้ยงแน่ๆ แล้วก็เนี่ย มีสัตว์ขี่ Deluxe Edition แม่สุดยอดเลยถ้าเป็น Deluxe Standard ก็ได้แค่นี้นะ Deluxe นี่ก็จะสูงมา Ultimate นี่คือมาครบเลยครับ Ultimate นี่ดูดิ เรียกว่าทั้งชุดทั้งวาร์ปทั้งอะไรต่างๆ นี่คือเท่เลยอ่ะ สัตว์ลงสัตว์เลี้ยงคือมาอย่างหรูเลยอ่ะ เออ เอากอ อืม ต่างกันเยอะนะครับ ราคาก็คิดดูคิดให้ดีนะครับ ถ้าจะซื้อแบบ ซื้อแบบตัว ราคาไหนก็ต้องดูกันให้ดี เป็นเกม Legendary Gear ครับเพราะว่า มันได้ต่างกันได้ต่างกันค่อนข้างมาก Ultimate นี่ก็คือ ค่อนข้างเยอะเลยทั้งปีกทั้งอะไรโอ้โหนี่ว่ามาเต็ม จัดเต็ม ตามราคาเลย Ultimate ก็จะที่ สามพัน ซื้อรวมรวมกับภาคแรกด้วย ก็ถือว่าราคาลงมาถูกเพราะว่าอย่างคนนั่นเขาก็ต้องซื้อเพิ่มอีกประมาณ สองพัน เลยนะ คนที่มีภาคแรกอยู่แล้วก็เป็น สามพัน ก็เตรียมเปิดตัววันที่แปดนะครับเตรียมกันให้ดี October นะ ก็อีกไม่นานนะครับ ก็ ช่องพญาพาลุยก็พามาแจ้งข่าวข่าวเท่านี้นะสำหรับ Diablo สี่นะครับเตรียมกันให้ดีก็ ที่อาจจะได้เจอกันนะครับ สวัสดีครับพี่น้อง